ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนตรีโกณมิติ ก่อนหน้านี้นักเรียนรู้จักอัตราส่วนตรีโกณมิติกันไปแล้ว คือการหาค่า sin A cos A และก็ tan A จากสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง ทีนี้เราก็ยังรู้อีกว่า cosec A คือ 1 ส่วน sin A sec A คือ 1 ส่วน cos A และสุดท้าย cot A คืออะไรคะ 1 ส่วน tan A นั่นเอง ดังนั้นในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ของอัตราส่วนเหล่านี้ว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องหรือมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เรารู้ว่า sin A และ cosec A เป็นส่วนกลับของกันและกันถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ความสัมพันธ์ตัวแรก sin A คูณ cosec A เท่ากับ 1 ในทำนองเดียวกัน cos A และ sec A ก็เป็นส่วนกลับของกันและกัน ดังนั้นจะได้ cos A คูณ sec A เป็น 1 สุดท้าย tan A และ cot A tan A และ cot A ก็เป็นส่วนกลับของกันและกันเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะได้อะไรคะ tan A คูณ cot A เท่ากับ 1 นั่นเอง ต่อมา จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส b ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกด้วย c ยกกำลังสอง ถ้าสมมติว่าครูนำ b ยกกำลังสองหารตลอดทั้งสมการเลย แล้วจัดรูปสมการ ครูก็จะได้ 1 เท่ากับ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลังสองบวก c ส่วน b ทั้งหมดยกกำลังสอง นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ a ส่วน b c ส่วน b มันคืออะไร a ส่วน b มันคือ sin a และ c ส่วน b มันคือ cos a ดังนั้นครูก็จะได้ความสัมพันธ์แรก sin กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับ 1 นั่นเอง เป็นความสัมพันธ์แรก ต่อมาจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเหมือนกัน b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก c กำลังสองแต่รอบนี้เอา a ยกกำลังสองหารตลอดบ้าง ครูลองเอา a ยกกำลังสองหารตลอดทั้งสมการ แล้วเมื่อจัดรูปออกมาเกิดอะไรขึ้นคะ จะได้ b ส่วน a ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 1 บวก c ส่วน a ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหมคะ นั่นคือความสัมพันธ์ของอะไรอ่ะ เราย้อนกลับไปดู มันคือความสัมพันธ์ของโคเซกและ c ส่วน a คืออะไรคะ c ส่วน a คือ cot นั่นเอง จาก b ส่วน a เปลี่ยนเป็น cosec a และ c ส่วน a ก็จะกลายเป็น cot a ดังนั้นครูก็จะได้ความสัมพันธ์เพิ่มมาอีกอันนึง โคเซกยกกำลังสองเท่ากับ 1 บวก cot ยกกำลังสองนั่นเอง อีกสักตัวหนึ่งจากพีทาโกรัสเหมือนกัน ทีนี้ครูลองนำ c ยกกำลังสองหารตลอดทั้งสมการบ้าง เมื่อจับ c กำลังสองหารทั้งสมการ จัดรูปของสมการออกมา เมื่อจัดรูปออกมาจะได้อะไรคะ b ส่วน c ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม เท่ากับ a ส่วน c ทั้งหมดยกกำลังสองบวก 1 นั่นเอง b ส่วน c b ส่วน c คืออะไรคะ b ส่วน c มันคือ sec a a ส่วน c a ส่วน c มันคือ tan a ดังนั้นเปลี่ยนจาก b ส่วน c ให้เป็น sec a เปลี่ยนจาก a ส่วน c ให้เป็น tan a นั่นเอง ก็จะได้ความสัมพันธ์อีกตัวหนึ่งคือ sec กำลังสองเท่ากับ 1 บวก tan ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ
จากความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนตรีโกณมิติที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เราจะเรียกความสัมพันธ์เหล่านี้ว่าเอกลักษณ์ หรือ identity ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงทุกกรณีไม่ว่ามุม A จะมีค่าเป็นเท่าใดก็ตาม และหลักๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะใช้สมการ 3 สมการนี้ค่ะ
sin ยกกำลังสอง a บวก cos ยกกำลังสอง a เท่ากับ 1 อันที่2 cosec ยกกำลังสอง a เท่ากับ 1 บวก cot ยกกำลังสอง a sec ยกกำลังสอง a เท่ากับ 1 บวก tan ยกกำลังสอง a 3 ความสัมพันธ์ตัวเนี้ยใช้บ่อยนะคะในการพิสูจน์ความสัมพันธ์ของอัตราส่วนตรีโกณต่างๆ หรือฟังก์ชันตรีโกณต่างๆนะคะ